สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับทหารและการทดลองลับของพวกนาซี โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า Frankenstein Army ในช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 กลุ่มทหารโซเวียตแนวหน้าทั้ง 7 นาย ซึ่งจะประกอบไปด้วยจาโนวิคอฟผู้บัญชาการกลุ่ม เซอร์เก้ วาสยา อเล็ก อีวาน ซาชา และดีมาช่างภาพที่เดินทางมาด้วย เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์วีรกรรมของทหารโซเวียต หลังจากที่กลุ่มทหารทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว อยู่ๆก็มีวิทยุดังขึ้นมา ซึ่งเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือของทหารโซเวียต หลังได้รับพิกัดตำแหน่งของที่อยู่แล้ว เสียงสัญญาณของพวกเขาขาดหายไป จาโนวิคอฟได้บอกกับทุกคนว่า พวกเราจะไม่ทิ้งใครเอาไว้เบื้องหลัง ทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังพิกัดนั้น ในระหว่างทางพวกเขาได้เจอเข้ากับศพทหารเยอรมัน ที่มีกลไกแปลกๆติดอยู่ตามร่างกาย ดีมาได้ลองพลิกศพทหารดู ก่อนที่ลูกตาของเขาจะระเบิดใส่หน้าของดีมาจาได้ถามดีมาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ดีมาก็เลยบอกว่าไม่มีอะไร แค่ศพทำให้เขาตกใจนิดหน่อย จาได้เตือนดีมาให้ตามกลุ่มไปให้ติดๆ เพราะพวกเราอาจจะถูกซุ่มโจมตีได้ พวกทหารโซเวียตได้มองเห็นโบสถ์หลังหนึ่งที่มีควันลอยโขมงออกมา เมื่อพบว่าโบสถ์เคลียร์แล้ว พวกเขาจึงได้เดินเท้าเข้าไป มีกลุ่มหนึ่งเดินไปที่หน้าโบสถ์และอีกกลุ่มที่ซุ่มอยู่ข้างๆเพื่อเช็คความเรียบร้อย จาโนวิคอฟรู้สึกแปลกใจว่าทำไมโบสถ์แห่งนี้ถึงมีร่องรอยของการถูกทำลาย ทั้งๆที่มันไม่ได้อยู่ในพิกัดทิ้งระเบิด จาได้ออกคำสั่งให้พวกลูกน้องเข้าไปสำรวจภายในโบสถ์ ก่อนที่พวกเขาจะได้พบกับกลุ่มแม่ชีและบาทหลวงที่ถูกจับมาเผากองรวมกัน มีแม่ชีคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย ดีมาจะได้ถามเธอว่านี่เป็นฝีมือของใคร ใช่พวกทหารนาซีหรือเปล่า แต่ทหารพวกของดีมาก็จัดการฆ่าเธอทิ้ง เพื่อช่วยให้เธอพ้นจากความทุกข์ทรมาน ดีมาได้เดินสำรวจไปรอบๆโบสถ์และพลาดท่าตกลงไปในหลุมที่ถูกขุดเอาไว้ พวกทหารจึงได้พากันดึงตัวของเขาขึ้นมา เมื่อเข้ามาภายในโบสถ์แล้ว ทุกคนก็ต้องตกใจอีกว่าโบสถ์แห่งนี้นั้นถูกดัดแปลงเป็นฐานทัพลับ ที่มีลักษณะคล้ายกับโรงงานขนาดย่อม จาได้ใช้ให้ซาชาลงไปสำรวจที่ห้องใต้ดินเพื่อหาเครื่องปั่นไฟ ซาชาหามาจนพบและจัดการเปิดเครื่อง ก่อนที่ไฟฟ้าจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ดีมากที่ลงมาพร้อมกับซาชาได้ถูกเรียกตัวขึ้นไปถ่ายทำที่ข้างบน มีชายคนหนึ่งนอนสลบอยู่ที่พื้น โดยที่ร่างกายของเขาคล้ายกับถูกดัดแปลง เมื่อร่างนั้นสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา แต่ดวงตาของมันนั้นกลับมองไม่เห็นอะไร มันได้ใช้อาวุธของมันกวัดแกว่งไปทั่ว จ่าจะได้คว้ามือของมันเอาไว้ และจัดการเตรียมที่จะระเบิดสมองของมัน แต่ทว่าตัวประหลาดตัวนั้นก็ใช้เครื่องมือของมันคว้านท้องของจ่าจนไส้ทะลัก พวกทหารที่เห็นแบบนั้นจึงได้พากันรุมยิงใส่มัน จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการมันได้สำเร็จ หลังจากที่จ่าตายไปแล้วและทีมขาดผู้นำ พวกทหารที่เหลือจึงได้พยายามใช้วิทยุ เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังฐานทัพ แต่พวกเขาก็พบว่าสัญญาณวิทยุนั้นถูกคลื่นบางอย่างรบกวนอยู่ตลอดเวลา ซาชาได้แนะนำทุกคนว่าพวกเราควรจะขึ้นไปหาหอสูงๆที่จะใช้ในการส่งสัญญาณวิทยุได้ วาดยาก็เลยบอกให้ทุกคนออกไปสำรวจหมู่บ้านเผื่อว่าจะเจอทางหนีที่ไล่ที่ดีกว่านี้ แต่เซอร์เก้ก็บอกว่าเขาไม่อยากไปและเห็นด้วยกับซาชาวาดยาจึงได้เปลี่ยนจากขอความร่วมมือเป็นการออกคำสั่งแทน เขาได้บอกกับทุกคนในที่นั้นว่า ในตอนนี้เขามียศสูงสุด รองมาจากจ่าที่เสียชีวิตไปแล้ว และตอนนี้เขาขอสั่งให้ทุกคนออกไปที่ข้างนอก เซอร์เก้ก็เลยบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงเขาก็ไม่ยอมไป วาดย่าจึงให้ทุกคนมาหาข้อสรุปกัน ซึ่งผลปรากฏว่าทุกคนจะออกไปสำรวจรอบๆกับวาดย่า โดยทิ้งให้เซอร์เก้กับซาชาอยู่เฝ้าที่โบสถ์ เมื่อดีมาพยายามแสดงความคิดเห็น เขาก็ถูกวาดย่าตะคอกใส่ว่าแกเป็นยิว เงียบๆปากไปทันทีแล้ว ดีมาได้ตัดสินใจเดินตามพวกทหารไป และเข้าไปภายในตึกที่ดูคล้ายกับโรงเลี้ยงสัตว์ วาดย่าได้ฆ่ากระต่ายที่อยู่ในกรงเพื่อจัดการเก็บมันเอาไว้เป็นเสบียง แต่แล้วอยู่ๆก็มีชายแก่แปลกหน้าคนหนึ่งเดินถือกล่องเข้ามาภายในอาคารด้วย อเล็กได้ยิงใส่ชายคนนั้นจนได้รับบาดเจ็บ วาดย่าจึงบอกให้อเล็กอย่าเพิ่งฆ่าเขา เพราะพวกเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ ชายแก่ได้โกรธวาดย่าที่ฆ่ากระต่ายตาย วาดย่าก็เลยบอกว่ากระต่ายมันน่าจะขอบคุณเขามากกว่า ที่ช่วยปลดปล่อยมันจากพวกฟาสซิสต์ วาดย่าได้ถามชายแก่ว่าสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างเอาไว้ทำอะไรกันแน่ ดีมากที่สามารถพูดภาษาเยอรมันได้ จึงได้อาสาตัวที่จะเป็นล่ามให้ หลังจากที่ดีมาตั้งข้อสิบร้อยแล้ว ชายแก่จึงได้เล่าให้เขาฟังว่าทุกคนภายในหมู่บ้านแห่งนี้ถูกฆ่าตายหมด ไม่ก็เผ่นหนีหายไปจนหมดแล้ว ดีมากก็เลยถามว่าพวกเขาหนีจากอะไร ชายแก่ก็เลยบอกว่าหนีจากบางสิ่งบางอย่าง ดีมากจึงได้ถามชายแก่ต่อไปว่า แล้วด็อกเตอร์ที่ประจำอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เขาอยู่ที่ไหน วาดย่าก็เลยตะคอกใส่ดีมาว่าด็อกเตอร์อะไรของแกวะ พวกเราเดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาทหารที่รอดชีวิต ไม่ได้มาตามหาด็อกเตอร์บ้าอะไรนั่น วาดย่าได้สั่งให้อีวานล็อกตัวชายแก่เอาไว้ ดีมากจึงได้พยายามอธิบายว่า ถ้าหากว่าเรารู้ว่าด็อกเตอร์อยู่ที่ไหน เราก็จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ วาดย่าก็เลยบอกดีมากว่าใครจะไปอยากรู้ว่าหมู่บ้านเกิดอะไรขึ้น วาดย่าได้สั่งให้ดีมากกลับไปอยู่หลังกล้องเหมือนเดิม วาดย่าได้ถามชายแก่ว่าทหารรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ไหน ชายแก่ก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ เขาไม่ใช่ทหารเขาเป็นแค่คนเลี้ยงสัตว์ ชายแก่ได้ถูกวาดย่าบังคับนำทางไปที่ห้องใต้ดิน ท่ามกลางเสียงคัดค้านของเพื่อนทหาร ที่บอกให้วาดย่าน่าจะกลับไปรวมกำลังกันที่โบสถ์ก่อน วาดย่าได้สั่งให้ชายแก่รีบเดินนำหน้าไป ชายแก่จึงชี้ให้ตากล้องดูอุโมงค์อีกฟากหนึ่งก่อนที่เขาจะฉวยจังหวะที่พวกทหารเผลอแล้วหลบหนีไปอีกทาง ดีมากได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้ชายแก่หายไปแล้ว พวกทหารจึงได้ตัดสินใจเดินสำรวจอุโมงค์ต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาได้เจอเข้ากับตัวประหลาดที่มีอาวุธเหล็ก และรวมไปถึงเครื่องจักรกลที่ต่อเข้ากับร่างกาย ตัวประหลาดที่พุ่งเข้ามาทำร้ายพวกทหารก่อนที่มันจะถูกสาดกระสุนเข้าใส่ ทั้งพวกทหารและรวมไปถึงดีมาได้พยายามต่อสู้เอาชีวิตรอดจากพวกตัวประหลาดที่แหกคุกกันเข้ามารุมล้อมพวกเขา ทุกคนได้พากันหนีตายขึ้นมาจากอุโมงค์ อีวานได้ถูกพวกมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกนำตัวหามกลับไปที่โบสถ์ เซอร์เก้ได้บอกให้อีวานอดทนเอาไว้ ก่อนที่เขาจะตำหนิวาดย่าที่พาเพื่อนไปตาย วาดย่าก็เลยอธิบายว่าอยู่ๆก็มีตัวประหลาดพุ่งเข้ามาทำร้ายพวกเรา เขาตั้งใจที่จะฆ่าอีวานทิ้ง เพื่อช่วยปลดปล่อยอีวานจากความทุกข์ทรมานทั้งหมด เซอร์เก้จึงได้เข้ามาห้ามวาดย่าเอาไว้ เพราะดูเหมือนว่าอีวานมีอะไรจะพูด อีวานได้บอกว่าชายแก่คนนั้นล่อพวกเราให้ไปติดกับ และมันก็ไม่ใช่คนเลี้ยงสัตว์ด้วย อเล็กที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ด่าว่าวาดย่า เพราะนี่เป็นแผนการของเขาที่พาพวกเราไปที่อุโมงค์ เซอร์เก้ได้มาถามดีมาว่าเกิดอะไรขึ้นที่ข้างนอก ดีมาก็เลยบอกว่ามีพวกตัวประหลาดติดอาวุธอยู่เต็มไปหมด ซึ่งมันน่าจะมาจากการทดลองของพวกนาซี พวกมันได้เอาซากศพของคนตายเย็บต่อเข้าด้วยกัน และปลุกชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นด้วยพลังจักรกล อีกทั้งยังมีการติดอาวุธสังหารแปลกๆเข้าไปด้วย ดีมาได้อธิบายกับเซอร์เก้ว่าด็อกเตอร์ที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้น เป็นคนสร้างเจ้าผู้นี้ขึ้นมา ซึ่งถ้าเขาไม่บ้าเขาก็คืออัจฉริยะคนหนึ่งเซอร์เก้ก็เลยบอกว่าอัจฉริยะกับผีอะไรคนบ้าน่ะสิไม่ว่าหลังจากที่พากันกินกระต่ายย่างแล้วเซอร์เก้ได้บอกทุกคนว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันต่อเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่วาดย่าก็เลยแย้งว่าป่านนี้คนพวกนั้นก็คงตายไปหมดแล้วอยู่ๆพวกทหารก็ได้ยินเสียงคนบุกรุกวาดย่าจึงได้ออกสำรวจดูที่ข้างนอกและได้พบกับกลุ่มคนแปลกหน้า3คนซึ่งจะประกอบไปด้วยฟิตทหารนาซีเยอรมันเอวาที่เป็นพยาบาลและรวมไปถึงฮานยุวชนนาซีพวกเขาทั้ง3คนกำลังหนีตายจากตัวอะไรบางอย่างและพยายามเข้ามาซ่อนตัวอยู่ภายในโบสถ์เซอร์เก้ได้ถามกับคนพวกนั้นว่าทหารรัสเซียอีกกลุ่มอยู่ที่ไหนเอวาก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้เธอซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาสักพักแล้วคนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของตัวประหลาดเธอบอกกับพวกทหารโซเวียตว่าแสงกับเสียงปืนจะเป็นตัวล่อพวกมันเข้ามาอย่างดีเอวาได้บอกให้ทุกคนรีบหาที่ปลอดภัยก่อนที่พวกมันจะพังประตูและบุกเข้ามาและจัดการฆ่าล้างบางทุกคนเอวาได้เล่าต่อไปอีกว่าเธอไม่รู้จำนวนของพวกมันที่แน่ชัดรู้เพียงแค่ว่าด็อกเตอร์กำลังสร้างพวกมันขึ้นมาเรื่อยๆจากซากศพของคนที่ถูกพวกมันฆ่าตายฟิตที่เป็นทหารเยอรมันได้พูดภาษาเยอรมันออกมาว่าฆ่าเขาให้ตายตรงนี้เลยจะดีกว่าถูกตัวประหลาดพวกนั้นทิ้งร่างออกเป็นชิ้นๆวาจาได้บอกให้ทุกคนฆ่าเชลยทิ้งซะและเก็บแต่นางพยาบาลเอาไว้เอวาก็เลยบอกว่าเธอสามารถช่วยอีวานได้เธอเป็นพยาบาลและรู้จักวิธีการทำแผลทหารรัสเซียได้ยื่นข้อเสนอให้เอวาถ้าหากเธอช่วยให้อีวานรอดตายเธอเองก็จะรอดตายด้วยเอวาจะได้จัดการถอดหมวกของอีวานออกผลปรากฏว่ามีเนื้อของสมองหลุดติดออกไปกับหมวกด้วยเอวาจะได้ขอโทษทหารรัสเซียว่าเธอคงช่วยชีวิตอีวานไม่ได้แล้ววาจาจะได้เข้าไปตบตีเธอและพยายามที่จะย่ำยีเซอร์เก้ได้เข้ามาห้ามวาจาเอาไว้ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงของผู้บุกรุกอเล็กที่ยืนเฝ้ายามอยู่ด้านบนได้ถูกตัวประหลาดเอาเครื่องมือเจาะจนทะลุปากกลุ่มทหารที่เหลืออยู่จึงได้พยายามรัวปืนใส่มันแต่เจ้าตัวประหลาดตัวนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลยมันกระโดดลงมาจากโครงเหล็กและพยายามเข้ามาทำร้ายดีมากได้ตามบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้อย่างใกล้ชิดก่อนที่วาจาจะตะโกนบอกว่าพอได้แล้วและสั่งให้ดีมากกระโดดลงไปในหลุมวาจาได้ใช้ระเบิดปาใส่พวกมันหลังจากที่พวกตัวประหลาดได้หายตัวไปแล้วเซอร์เก้ได้เอาอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าของดีมาก่อนที่เขาจะจัดการซัดหน้าของดีมาไปหนึ่งหมัดเขาชักปืนออกมาขู่ดีมาแล้วสั่งให้วาจ้าลองถามตากล้องดูว่ามันทำอะไรลงไปดีมาที่ถูกปืนขู่จะเอาชีวิตจึงได้ยอมรับสารภาพความจริงว่าไม่มีทหารรัสเซียขอความช่วยเหลืออะไรทั้งนั้นทั้งหมดเป็นแผนการของเขาเองแถมคนที่ส่งสัญญาณรบกวนวิทยุก็คือเขาวาจ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหสุดขีดจึงได้พุ่งเข้าไปทำร้ายดีมาเซอร์เก้จึงเข้าไปห้ามวาจ้าเอาไว้เพราะเขาอยากจะรู้ว่าดีมามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ดีมาก็เลยบอกว่าพวกเราจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้นเขามีคำสั่งตรงมาจากผู้บัญชาการเพื่อให้มาทำภารกิจนี้โดยเฉพาะเขาได้ยื่นเอกสารให้เซอร์เก้อ่านและบอกกับทุกคนว่าที่นี่เขามียศใหญ่สุดถ้าหากใครขัดคำสั่งของเขาจะถือว่ามีโทษร้ายแรงและเฉกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าดีมากเป็นอะไรไปในภารกิจนี้จะถือว่าทหารทุกคนที่อยู่ที่นี่ทำการก่อกบฏโดยปริยายโดยการไม่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้เซอร์เก้เลยถามร้อยเอกดีมาว่าทำไมคุณถึงไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกทำไมถึงปล่อยให้พวกเรามาเสี่ยงตายในภารกิจที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดีมาก็เลยอธิบายว่านี่เป็นภารกิจลับสุดยอด และทางเบื้องบนไม่ให้บอกใครทั้งนั้น และในที่นี้มีแค่เขาคนเดียวที่รู้ เขารู้ว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นของด็อกเตอร์ที่แอบทำการทดลองประหลาดอยู่ที่นี่ เซอร์เก้ก็เลยบอกดีมาว่าก็บอกแล้วไง ว่ามันเป็นแค่คนบ้าไม่ใช่ด็อกเตอร์ หมอเขามีไว้รักษาคนไข้ ไม่ได้เอามาสร้างตัวประหลาดแบบนี้ ดีมาที่สั่งให้ทหารทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ถ้าหากว่าภารกิจนี้สำเร็จพวกเขาจะได้กลับบ้าน ฟิตทหารเยอรมันที่ถูกใช้ให้นำทาง เพื่อเดินทางไปยังที่ซ่อนของด็อกเตอร์ พวกเขาได้ลงลึกไปที่อุโมงค์ชั้นใต้ดิน และได้พบกับกองศพของทหารนาซี เซอร์เก้ได้พูดเตือนดีมาว่า ขนาดทหารนาซีพวกเดียวกันมันยังทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วนับภาษาอะไรกับทหารรัสเซียอย่างพวกเรา ฟิตได้บอกให้ทุกคนเดินตามรางรถไฟไปเรื่อยๆ และมันจะนำทางไปพบกับด็อกเตอร์ ก่อนที่ทหารรัสเซียทั้งหมดจะถูกซุ่มโจมตี โดยเหล่าตัวประหลาดที่มาดักรอพวกเขาอยู่แล้ว พวกเขาได้วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาที่อุโมงค์แล้วจัดการปิดประตูไม่ให้พวกมันเข้ามา มีตัวประหลาดสวมเกราะอีกตัวหนึ่งที่คลานอยู่ที่พื้น แต่ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นการทดลองที่ผิดพลาด พวกเขาจึงได้ตัดสินใจออกเดินทางกันต่อไป พวกทหารได้เห็นตัวประหลาดอีกตัวหนึ่งที่กำลังหยิบชิ้นส่วนของมนุษย์โยนลงไปในท่อ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจระเบิดหัวสมองของมันทิ้ง ทหารรัสเซียได้สั่งให้ฮานยุวชนนาซี ลงไปในท่อเพื่อสำรวจดูว่ามันถูกเชื่อมต่อกับอะไร พวกเขาได้จัดการหย่อนตัวฮานลงไป ก่อนที่จะมีระเบิดควันลอยออกมาแล้วฮานก็ได้หายตัวไปแล้ว ตัวประหลาดที่มีหัวเป็นใบพัดได้ปีนกลับขึ้นมาแทนที่ฮานและทำลายพวกทหาร พวกทหารจะได้ยิงรัวใส่มัน ก่อนที่จะจัดการตัดสายไฟของมันออก ได้เกิดเพลิงไหม้ลุกไปทั่วทั้งตัวของมัน ก่อนที่ตัวประหลาดตัวนั้นจะระเบิดทำให้ฟิตโดนลูกหลงถูกเหล็กเสียบ จนทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ หลังจากนำศพของตัวประหลาดหย่อนลงไปในท่อ เซอร์เก้ก็ใช้ด้ามปืนกระแทกตัวดีมาให้เขาตกตามมันลงไป ผู้ทหารได้ถามดีมาว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง เชิญแกทำภารกิจของแกต่อไป ส่วนพวกเราจะเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ พวกทหารรัสเซียได้พร้อมใจกันก่อกบฏ โดยที่ไม่สนใจดีมาที่มียศสูงกว่า พวกเขาได้โยนสัมภาระของดีมาตามลงไป ก่อนที่จะพากันเผ่นหนีออกไปจากที่นี่ ดีมาได้ตะโกนด่าทหารรัสเซียว่าพวกมันเป็นพวกขี้ขลาด ดีมาได้ตัดสินใจเดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะพบความจริงว่าพวกตัวประหลาดพวกนี้กลับไม่ยอมทำร้ายเขา เมื่อหามุมเหมาะได้แล้ว ดีมาได้พูดใส่กล้องว่า เขากับพ่อและแม่เป็นชาวยิว ที่ทำสัญญากับพวกทหารรัสเซีย ว่าจะจับตัวด็อกเตอร์กลับไปให้ได้ โดยที่พวกทหารรัสเซียพวกนั้นได้จับตัวพ่อและแม่ของเขาเป็นตัวประกัน ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ตัวด็อกเตอร์กลับไป พ่อและแม่ของเขาก็คงจะไม่รอดเช่นกัน ดีมาได้เดินตามเสียงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องทำงานของด็อกเตอร์ ที่นั่นมีหัวของผู้หญิงเชื่อมต่อกับตุ๊กตาหมี ก่อนที่รูปภาพและรวมไปถึงสมบัติทั้งหมดของด็อกเตอร์จะเฉลยว่าชายแก่คนนี้คือดรวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ทายาทและลูกหลานของดรแฟรงเกนสไตน์ผู้ซึ่งเคยโด่งดังในอดีต ดีมาได้เดินบันทึกภาพต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่ดูคล้ายกับห้องเชือด โดยที่ข้างในนั้นมีศพของพวกชาวบ้าน และรวมไปถึงศพของผู้ทหาร ถูกแขวนเรียงรายอยู่เต็มไปหมด ดีมาได้ซ่อนตัวอยู่ที่หลังกระบะและเห็นดรแฟรงเกนสไตน์กำลังนำศพขึ้นแขวนกับราว ดีมาค่อยๆคลานตามดรไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะถูกตัวประหลาดในชุดเกราะเข้ามาโจมตี ดีมาได้พยายามหนีเอาชีวิตรอดไปจากตัวประหลาด ซึ่งจำนวนของพวกมันมีพอๆกับกองทัพขนาดย่อมๆ ดีมาได้หนีลงไปจนถึงห้องห้องหนึ่งที่มีใครบางคนกำลังสับชิ้นส่วนของศพอยู่ โดยที่คนคนนั้นก็คืออีวาน ที่ในตอนนี้เขาถูกดรแฟรงเกนสไตน์เปลี่ยนร่างให้กลายเป็นตัวประหลาดไปแล้ว อีวานได้เข้ามาทำร้ายดีมาจนสลบไป เมื่อเขาได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง ดีมาก็พบว่าด็อกเตอร์กำลังตั้งกล้อง เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์ดีมาเขาซุปเนื้อคนออกมาให้ดีมากิน แต่ดีมาก็ปฏิเสธ ด็อกเตอร์จึงสั่งให้อีวานล็อกตัวดีมาเอาไว้ เพราะเขาจำเป็นต้องกินเข้าไปเพื่อเอาแรง ด็อกเตอร์ต้องการให้ดีมาบันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างเอาไว้ เพื่อเก็บทุกอย่างเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานของเขาสืบทอด ด็อกเตอร์ได้พาตัวดีมาไปดูโรงงานที่เต็มไปด้วยตัวประหลาด หลังจากเกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2โรงงานของพ่อก็ปิดตัวลง ทั้งเขาและพ่อได้ถูกจับตัวเป็นเชลย โดยพวกทหารนาซีที่โหดร้าย ก่อนที่พวกทหารนาซีจะรู้ความจริงว่า พวกเรามาจากตระกูลแฟรงเกนสไตน์ ทหารนาซีจึงใช้โอกาสนี้ เปิดโอกาสให้ด็อกเตอร์ทำการทดลอง คืนชีพมนุษย์ที่ตายไปแล้ว ด้วยเทคนิคความรู้ที่ได้มาจากบรรพบุรุษ ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ได้ใช้บันทึกจากปู่ของเขา ซึ่งมันทั้งโบราณและเก่าคร่ำครึเพราะมันจำเป็นต้องพึ่งฟ้าผ่าในการใช้สร้างตัวประหลาด แต่ในสมัยนี้มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเรามีกระแสไฟฟ้า ดีมากก็เลยบอกด็อกเตอร์ว่า ผมได้รับคำสั่งมาจากทหารรัสเซีย ให้มาพาตัวคุณกลับไป เพื่อช่วยเหลือทหารฝั่งทางนู้น ทหารนาซีฆ่าพ่อของคุณตาย แล้วคุณจะไปช่วยเหลือพวกมันทำไม ด็อกเตอร์ก็เลยบอกว่าฉันไม่ใช่ของเล่นของใคร ผมจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทหารนาซีหรือทหารรัสเซีย ในตอนนี้ไม่มีใครสู้กองทัพของผมได้ ด็อกเตอร์ได้จัดการยกรถเข็นลงมา เผยให้เห็นว่ามีวาดย่าอยู่ภายในนั้น เขาถูกตัดแขนออกแต่ยังคงมีชีวิตอยู่ ส่วนยุวชนนาซีที่มีชื่อว่าฮาน ในตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนร่างกายเป็นตัวประหลาด เพื่อให้คอยเป็นผู้ช่วยของด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ได้สั่งให้ดีมาถ่ายทำต่อไป โดยอธิบายกับดีมาว่าสายระยงระยางพวกนี้ถูกเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องปั่นไฟ ก่อนที่เขาจะทำการคืนชีพตัวประหลาดให้ดีมาดู ได้มีเสียงระเบิดมาขัดจังหวะพวกเขาทั้งคู่ ซึ่งดีมาสันนิษฐานเอาไว้ว่าพวกรัสเซียได้เดินทางมาถึงแล้ว เขาจึงได้ยื่นข้อเสนอกับด็อกเตอร์ว่า ถ้าหากว่าด็อกเตอร์ยอมมอบตัว ด็อกเตอร์ก็จะรอดชีวิต แถมยังได้ทำการทดลองต่อไปอีกด้วย เพียงแค่ย้ายฝั่งไปอยู่รัสเซียเท่านั้น ด็อกเตอร์ก็เลยถามว่าย้ายฝั่งแล้วยังไง ในท้ายที่สุดแล้วพวกทหารรัสเซียก็จะเอาทหารที่เขาสร้างบุกไปถล่มเยอรมันอยู่ดี แล้วสงครามก็จะไม่มีวันจบ ด็อกเตอร์ได้พูดแซะทหารรัสเซียว่าโลกนี้จะต้องกลายเป็นสังคมนิยมสินะ พวกคุณถึงจะพอใจ ดีมากก็เลยอธิบายว่า แต่ถ้าด็อกเตอร์ปฏิเสธข้อเสนอของเขา ทุกคนในที่นี้ก็จะถูกฆ่าตาย รวมทั้งผลการทดลองของเขาด้วย ด็อกเตอร์ก็เลยบอกดีมาว่าเขามีข้อเสนอที่ดีกว่านั้น ที่ใต้ผ้าคลุมคือร่างของเซอร์เก้ ด็อกเตอร์ได้ถามดีมาว่าระหว่างเซอร์เก้กับวาดย่าคนไหนที่เป็นคอมมิวนิสต์มากกว่ากัน ดีมาก็เลยบอกว่าเซอร์เก้เป็นคอมมิวนิสต์มากกว่า ส่วนวาดย่านั้นเป็นฟาสซิสต์เป็นเผด็จการเหมือนพวกนาซี ด็อกเตอร์ได้บอกให้ดีมาถ่ายทำฉากต่อไปนี้ให้ดีๆ ก่อนที่ด็อกเตอร์จะจัดการผ่าสมองของทหารนาซีคนหนึ่ง ดีมาได้บอกให้ด็อกเตอร์จะทำอะไรก็รีบทำ เพราะตอนนี้ทหารรัสเซียน่าจะบุกเข้ามาแล้ว ด็อกเตอร์ได้สั่งให้เอวาที่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็นตัวประหลาดไปแล้ว จัดการโกนผมของเซอร์เก้ออก ด็อกเตอร์ได้บอกดีมาว่าเขาจะยุติสงครามนี้ด้วยผลการทดลองของเขา เขาจะเอาสมองของทหารนาซีครึ่งหนึ่งที่มีความคิดเป็นแบบฟาสซิสต์เอามารวมเข้ากับสมองอีกครึ่งหนึ่งของทหารรัสเซียที่มีความคิดแบบคอมมิวนิสต์เพื่อสร้างตัวประหลาดตัวใหม่ที่มีความคิดของทั้งสองฝ่าย เซอร์เก้ที่ขอร้องให้ดีมาปล่อยตัวเขาออกไป แต่ดีมาก็ยืนยันว่าเขาจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เพื่อช่วยชีวิตพ่อและแม่ของเขาที่ถูกพวกทหารรัสเซียจับตัวไป เซอร์เก้จึงได้ต่อรองกับดีมาว่า ถ้าเขารอดชีวิตไปได้ เขาจะบอกว่าดีมาคือฮีโร่ของภารกิจนี้ และจะช่วยพ่อแม่ของดีมาให้พ้นโทษ แต่ดีมาปฏิเสธข้อเสนอของเขา จึงทำให้เซอร์เก้โมโหสุดขีด และด่าว่าดีมาว่าเป็นไอสารเลว ทั้งด็อกเตอร์และเอวาได้จัดการเปิดสมองของเซอร์เก้ ก่อนที่ด็อกเตอร์จะนำสมองซีกขวาของทหารนาซี เอามารวมเข้ากับสมองซีกซ้ายของเซอร์เก้ ซึ่งเขาเป็นทหารโซเวียต หลังจากที่ปิดสมองกลับคืนที่แล้ว ด็อกเตอร์ก็เริ่มใช้กระแสไฟฟ้าคืนชีพเซอร์เก้ขึ้นมา ดีมาที่ถูกจับตัวมายึดอยู่กับเตียงเหล็ก ด็อกเตอร์จึงได้ถามกับดีมาว่าอยากให้เขาเปลี่ยนร่างของดีมาเป็นตัวอะไร เป็นมนุษย์หัวกล้องดีไหม ดีมาจึงได้ด่าด็อกเตอร์ว่าแกมันบ้าไปแล้ว แกไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง แต่แกมันคือคนบ้าที่ป่วยเป็นโรคจิต ด็อกเตอร์ก็เลยบอกว่าคนทั้งโลกก็ป่วยเหมือนกันทั้งหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือฟาสซิสต์ทุกคนก็ต่างอ้างตัวเองว่าทำเพื่อความถูกต้อง แต่ภายในใจลึกๆก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น การกดขี่คนอื่นเพื่อทำให้พวกตัวเองอยู่รอด โดยอ้างว่านั่นคือความยุติธรรม แบบนี้จะไม่เรียกว่าป่วยจะเรียกว่าอะไร ก่อนที่ด็อกเตอร์จะฉีดยาชาให้กับดีมาก็ได้มีเสียงระเบิดหล่นลงมาจนทำให้อาคารสั่นสะเทือน ด็อกเตอร์จึงได้เปลี่ยนใจไปเก็บเอกสาร และเตรียมตัวที่จะหนี เขาอวยพรให้ดีมาโชคดีและฝากดูแลตัวประหลาดของเขาด้วย ก่อนที่ด็อกเตอร์นั้นจะถูกซาชาแอบซุ่มยิงเขาจนตายคาที่ ดีมาได้ตะโกนด่าซาชาว่าเป็นไอ้โง่ แกลงมือฆ่าภารกิจของเราทำไม แต่ซาชาก็ไม่ยอมฟังและจัดการตัดหัวของด็อกเตอร์ออก ซาชาที่หนีเอาชีวิตรอดไปพร้อมสัมภาระ และปล่อยให้ดีมานอนรอความตายจากตัวประหลาดที่ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์เพิ่งจะสร้างขึ้น ในฉากสุดท้ายของตอนจบ ได้เป็นภาพของซาชาที่ถ่ายคู่กับผู้นำอย่างสตาลิน เขาได้รับเกียรติยศสูงสุดของทหาร และได้รับการเลื่อนขั้นอย่างรวดเร็ว ภายหลังจากที่เขานำหัวของดรแฟรงเกนสไตน์รวมไปถึงบันทึกลับของเขากลับมาที่กองทัพด้วย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังสยองขวัญที่หลุดจากวาลอีกเรื่อง แต่ผมดันชอบแฮะ ชอบความ create ของตัวประหลาด ที่ดูคล้ายกับเหล่าซีโนไบต์จากเรื่อง Hellraiser บวกกับความเป็น steampunk หน่อยๆ ส่วนเนื้อหาของมันน่าจะเสียดสี ระบบการปกครองของพวกรัสเซียและนาซี ว่าทั้งสองฝ่ายไม่เห็นจะมีดีตรงไหนเลย แต่ละคนก็แค่อ้างเอาดีเข้าตัว และเอาชั่วให้อีกฝั่ง มีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน จนท้ายที่สุดก็นำไปสู่การสู้รบกัน คนที่บงการไม่เคยได้ร่วมรบ คนที่ร่วมรบไม่เคยมีใครได้เห็นชัยชนะ สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าเรายังแย่งชิงมาจากคนอื่น ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Frankenstein Army ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ